ถ้าเราพูดถึงคำว่าหนีภาษีหรือเปล่า อันนี้ผมก็ตอบได้ชัดเจนแล้วว่าคงไม่ถึงขนาดหนีภาษีคำว่าหนีภาษีเป็นคำที่ต้องใช้ด้วยความระมัดระวังมากๆนะครับ เพราะหนีภาษีคือมันดำสนิทไม่มีเทาเจือปนเลยนะ คือมันดำสนิทเลยคือผิดกฎหมายเต็มๆอ่ะแต่ว่าในกรณีของท่านนายกเนี่ยผมว่ายังไม่ถึงขนาดหนีภาษี เพราะว่ามันมีกฎหมายรองรับว่าสิ่งเหล่านี้สามารถทำได้ทุกอย่างเลย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่ สิบ นะคะ สัปดาห์นี้ชวนคุณผู้ชมพูดคุยกันเกี่ยวกับประเด็นตั๋วสัญญาใช้เงินหรือตั๋ว P N ซื้อหุ้นต้องเสียภาษีหรือไม่ค่ะ คุณผู้ชมคะ การอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ของพรรคฝ่ายค้านที่นำโดยพรรคประชาชนนะคะ จะจบลงด้วยมติของการลงมติไว้วางใจ สามร้อยสิบเก้า เสียงต่อ หนึ่งร้อยหกสิบสอง เสียง แต่ก็ยังมีประเด็นควันหลงที่เป็นข้อถกเถียงของสังคมค่ะ โดยเฉพาะกับการกล่าวหาว่านายกรัฐมนตรีมีพฤติกรรมหนีภาษี จงใจจะใช้ช่องว่างทางกฎหมายนะคะ ทำนิติกรรมอำพรางเพื่อหลบเลี่ยงภาษีการรับให้จำนวน สองร้อยสิบแปด ล้านบาทตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ด้วยการออกเป็นตั๋วสัญญาใช้เงิน Promissory Note หรือว่าตั๋ว P N มูลค่า สี่พันสี่ร้อยสามสิบสี่ ล้านบาท ในการซื้อหุ้นจากเครือญาติค่ะ ขณะเดียวกันนะคะ กรณีนี้อธิบดีกรมสรรพากรเองก็ออกมาชี้แจงนะคะว่าการทำธุรกรรมด้วยการออกตั๋ว P N เปรียบเสมือนกับสัญญาเงินกู้ค่ะ ซึ่งการซื้อขายหุ้นนอกตลาดหลักทรัพย์นั้น ผู้ขายหุ้นก็มีหน้าที่ต้องชำระภาษีนะคะ ดังนั้นการที่นายกรัฐมนตรีระบุว่าจะมีการชำระเงินในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ผู้ขายหุ้นก็ต้องเสียภาษี ซึ่งถือเป็นเงินได้ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก็ต้องยื่นแบบในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ตามขั้นตอนปกติ นี่จึงไม่ถือว่าเป็นการหลีกเลี่ยงภาษีแต่อย่างใดนะคะ อย่างไรก็ตามเองค่ะ หากพูดถึงตั๋วสัญญาใช้เงินหรือว่าตั๋ว P N เชื่อว่าคุณผู้ชมส่วนใหญ่ที่ไม่ได้อยู่ในแวดวงการเงินอาจจะยังไม่เข้าใจนะคะ ว่าตั๋ว P N คืออะไร และสามารถจะใช้เป็นเครื่องมือในการหลบเลี่ยงภาษีได้จริงหรือไม่ พักกันครู่เดียวก่อนนะคะ ช่วงหน้า The Key จะมาไขคำตอบให้เราในเรื่องนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เราอยู่กับ The Key ของเราในวันนี้นะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรยุทธนาศรีสวัสดิ์ค่ะ ท่านเป็นรองคณบดีคณะนิติศาสตร์ แล้วก็อาจารย์ประจำวิชากฎหมายภาษีอากร มหาวิทยาลัยสยามนะคะ ซึ่งอาจารย์จะมาไขคำตอบให้เราในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์มิกค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยค่ะอาจารย์คงจะต้องอยากให้อาจารย์อธิบายก่อนว่า เรื่องของตั๋วสัญญาใช้เงิน promissory note หรือว่าตั๋ว
ครับ
P N เป็นประเด็นร้อนหนึ่งประเด็นในการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่ผ่านมา
ครับ ครับ อืม
ตั๋วสัญญาใช้เงิน P N มันคืออะไรคะอาจารย์ แล้วมันมีวิธีการใช้ยังไงบ้างคะ
ครับเอ่อตั๋วสัญญาใช้เงินเนี่ยครับมันเป็นเครื่องมือในการเอ่อทำธุรกิจอยู่แล้วเนาะมันเป็นสิ่งที่ต้องบอกก่อนว่ามันไม่ได้ผิดอะไรนะครับโดยสาระสำคัญมันสามารถทำได้หลักการของตั๋วสัญญาใช้เงินก็คือเรามีกันอยู่สองคนคือสมมติว่าเป็นคนซื้อกับคนขายแล้วกันเนาะเอ่อเวลาเราซื้อของเนี่ยโดยปกติถ้าเกิดเราเข้าใจตรงไปตรงมาคือก็ซื้อของเงินสดถูกไหมอ่ะเรามีเงินแล้วก็ไปจ่ายอะไรก็ว่าไปแต่ว่าตั๋วสัญญาใช้เงินคือมันเป็นระบบเครดิตคือเราอะยังไม่ได้มีเงินมาใช้ตอนนี้หรอกแต่ขอของไปก่อนเลยได้ไหมเขาเรียกซื้อเชื่อ
อืม ค่ะ ค่ะ อ่า
อ่าอ่าแต่ว่าเอ้ยอยู่ๆเอาไปเฉยๆมันก็ไม่สบายใจสิเอ่อกฎหมายเนี่ยก็มีเครื่องมือทางการเงินมารองรับอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าตั๋วสัญญาใช้เงินตั๋วสัญญาใช้เงินก็คือมีคนออกตั๋วใช่ไหมครับแล้วก็แล้วก็มีแล้วก็คนที่เป็นคนรับเนี่ยก็วันหนึ่งถ้าหากว่าตามกำหนดในนั้นโดยปกติก็จะเขียนเอาไว้ครับว่าเอ่อใครเป็นคนออกตั๋วนะเอ่อออกให้ใครเป็นเงินเท่าไหร่เอ่อมีดอกเบี้ยไหมทวงทวงได้วันไหนอ่ะพอถึงเวลาปั๊บเราเอาตั๋วเนี้ยไปขึ้นเงินกับคนออกตั๋วคนออกตั๋วก็ชำระเงินให้เรามาอันนี้คือระบบเชื่อ
อืม อืม แต่ทีนี้กรณีของท่านนายกรัฐมนตรี
ครับ ครับ
ไม่ได้ระบุเรื่องของดอกเบี้ย ไม่ได้ระบุวันที่จะจ่ายด้วยแบบนี้เป็นยังไงคะอาจารย์
ครับ ครับเอ่อข้อความตรงนี้ไม่ได้ปรากฏเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าตั๋วนี้เป็นโมฆะนะครับเพราะว่าโดยหลักการเนี่ยในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยเขาก็บอกเลยว่าตั๋วไอ้ตั๋วสัญญาใช้เงินเนี่ยถ้าหากว่าไม่ได้ระบุว่าเมื่อไหร่ก็คือเขาเรียกว่าชำระเมื่อเห็น
อ๋อ
อ่าอันนี้ก็ถ้าแปลเป็นภาษาชาวบ้านหน่อยก็คือก็อยากทวงเมื่อไหร่ก็ไปทวงอ่าอยากทวงเมื่อไหร่ก็แวะมาอันนี้คืออันนี้คือหลักการก่อนส่วนเรื่องของผลตอบแทนในลักษณะของดอกเบี้ยกฎหมายก็ไม่ได้บังคับว่าทุกครั้งที่ออกตั๋วสัญญาใช้เงินจะต้องมีการกำหนดดอกเบี้ยแปลว่าไม่มีดอกเบี้ยก็ได้จะทวงเมื่อไหร่ก็ได้มันเป็นสิทธิ์ของผู้ทรงก็คือเป็นสิทธิ์ของตัวคนที่ถือตั๋วสัญญาใช้เงินโดยตรงว่าจะใช้เมื่อไหร่จะทำเมื่อไหร่
อ๋อ ค่ะ อืม แต่ว่ากรณีที่เกิดขึ้นหลายคนพุ่งเป้าไปที่พฤติกรรมธุรกรรมที่ทำแบบนี้เนี่ย มันเป็นการหนีภาษีหรือเปล่า
อืม อ่าโอเคถ้าถ้าเราพูดถึงคำว่าหนีภาษีหรือเปล่าอันนี้ผมก็ตอบได้ชัดเจนแล้วว่าคงไม่ถึงขนาดหนีภาษีคำว่าหนีภาษีเป็นคำที่ต้องใช้ด้วยความระมัดระวังมากๆนะครับว่าหนีภาษีคือมันดำสนิทไม่มีเทาเจือปนเลยนะคือมันดำสนิทเลยคือผิดกฎหมายเต็มๆอ่ะยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าถ้าหากว่าผมเนี่ยมีรายได้จริงๆผมไปทำงานรับงานมาชิ้นหนึ่งผมมีรายได้ผมต้องเป็นคนมีหน้าที่ต้องเสียภาษีถูกไหมครับเพราะเนี่ยเป็นรายได้ของผมปรากฏว่าผมเนี่ยไปหัวหมอไปยืมบัตรประชาชนของใครสักคนหนึ่งอาจจะเป็นเด็กแถวบ้านก็ได้แล้วบอกว่าเนี่ยคนจ่ายเงินอ่ะจ่ายให้คนนี้แล้วกันนะเออแล้วก็แต่เงินได้มาเนี่ยให้เงินสดใส่มือผมเลยนะไอ้อย่างเงี้ยคือเป็นการสลับตัวผู้มีเงินได้ถูกไหมครับอย่างเงี้ยผิดกฎหมายเต็มๆไม่ต้องคิดไม่ต้องสืบเลยอันนี้ผิดหนีภาษีล้านเปอร์เซ็นต์
ค่ะ อ่า อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
หรือบางกรณีสมมติว่าถ้าหากว่าผมเนี่ย ขายของออนไลน์ ไม่เคยยื่นภาษีไม่เคยจ่ายภาษีสักบาทเลยทั้งนั้นที่จริงๆกฎหมายบอกว่ามีหน้าที่จะต้องไปยื่นภาษีให้ถูกต้องขายได้เกินล้านแปดต้องไปจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มเรียกเก็บอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากไอจากสินค้าหรือบริการที่ขายไปอ่ะแบบนี้ผิดกฎหมายเต็มๆอันนี้หนีภาษีแน่นอน
อืม
แต่ว่าในกรณีของท่านนายกเนี่ยผมว่ายังไม่ถึงขนาดหนีภาษีเพราะว่ามันมีกฎหมายรองรับว่าสิ่งเหล่านี้สามารถทำได้ทุกอย่างเลย
ค่ะ เอ๊ะ แล้วถ้าตามปกติแล้วอะค่ะ ขั้นตอนของการทำธุรกรรมแบบนี้ ผู้ขาย ผู้ซื้อ ผู้ขายต้องเป็นคนเสียภาษีถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องครับในกรณีที่เป็นสัญญาซื้อขายทั่วๆไปเลยแล้วกันเนาะเราสมมติเราไปเดินห้างเนาะเราไปเจอกระเป๋าแบรนด์เนมสักใบนึงไปเจอกับนาฬิกาหรูสักเรือนนึงเราควักเงินจ่ายไปเราคงไม่ได้มีหน้าที่ในการไปเสียภาษีเงินได้นะเพราะเราไม่ได้เป็นคนได้เงินมาเราเป็นคนควักเงินออกไปด้วยซ้ำถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยหน้าที่จะไปตกอยู่กับภาระของคนขายซึ่งถูกต้องแล้วแต่แต่เพียงแต่ว่าคนขายเนี่ยจะต้องเสียภาษีหรือไม่อย่างกรณีขายของเนาะหรือกรณีขายหุ้นก็ตามเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่ามันมีไอ้กำไรตรงนี้เกิดขึ้นหรือเปล่า
อืม อืม ค่ะ
อย่างกรณีของการขายหุ้นเนี่ยครับกฎหมายเนี่ยเขากำหนดไว้ชัดเจนเลยว่าการขายหุ้นเนี่ยมันต้องดูด้วยว่าราคาทุนคือเท่าไหร่ราคาขายคือเท่าไหร่เพราะถ้าหากว่าขายเท่าทุนหรือต่ำกว่าทุนแสดงว่ามันไม่มีกำไรถ้าไม่มีกำไรกฎหมายไม่บังคับต้องเสียภาษีอยู่แล้ว
อืม อา
แต่ถ้าหากว่าขายไปแล้วเนี่ยครับราคาขายเนี่ยมันมากกว่าราคาทุนมันก็จะเกิดกำไรพอเกิดกำไรเนี่ยไอ้ส่วนต่างที่เป็นกำไรเนี่ยแหละคนขายอ่ะจะต้องไปเสียภาษีต่อแต่เรื่องที่เป็นประเด็นที่เราคุยกันตอนนี้ก็น่าจะเป็นประเด็นอีกอันนึงที่ถามมาต่อว่าสมมติว่าขายแล้วมีกำไร
อืม
ต้องเสียภาษีเมื่อไหร่กันแน่เพราะว่ามันมีประเด็นของการใช้เครื่องมือที่เรียกว่าตั๋วสัญญาใช้เงินเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
อา ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของตั๋วสัญญาใช้เงินเนี่ย ถ้าถามถึงว่าภาษีที่ท่านนายกบอกว่าเดี๋ยวปี หกเก้า จะชำระอันนี้มันจะยังไงคะ
อืม ครับ อ่าครับคือเรื่องนี้ตั๋วสัญญาใช้เงินเนี่ยมันมันมันไม่มีกำหนดเวลาเนาะดังนั้นแสดงว่ามันเป็นสิทธิของตัวคนถือตั๋วล้วนๆเลยว่าเขาอยากได้เงินเมื่อไหร่ก็ไปทวงกันเมื่อนั้นทีเนี้ยเราพูดกันแบบตรงไปตรงมาคือมันมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดอยู่เพราะว่าท่านนายกเนี่ยไปซื้อหุ้นจากญาติสนิทหมดเลย
อืม อืม ใช่
ไม่ว่าจะเป็นพี่สาวพี่ชาย
ค่ะ
คุณแม่คุณลุงคุณป้าสะใภ้คือทุกท่านเนี่ยเป็นคนใกล้ชิดมากๆดังนั้นผมคิดว่าในในความเป็นจริงอ่ะมันคุยกันได้หมดแหละว่าครอบครัวตกลงกันแบบไหนยังไงบ้างทีนี้เนี่ยไอ้จุดเนี้ยที่ท่านบอกว่าจะไปชำระกันปีหน้าแสดงว่าท่านพยายามจะยืนยันข้อเท็จจริงว่าเรื่องนี้มันเป็นสัญญาซื้อขายนะมันไม่ใช่การให้เปล่ามันไม่ได้เป็นนิติกรรมอำพรางที่แบบทำทีเป็นซื้อขายแต่จริงๆมันคือการให้เปล่า
อื
อันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่ต้องไปไปดูกันต่อว่าจะเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่าโดยที่มันมีเครื่องมือคือการเอาตั๋วสัญญาใช้เงินเนี่ยเข้ามาเข้ามาเป็นเครื่องมือในการทำให้กระบวนการเนี่ยมันสมบูรณ์
ม โอ้อาจารย์แต่มันก็เหมือนเส้นบางๆนะคะ ระหว่างการให้เปล่ากับการที่มีการพูดคุยกันด้วยตั๋วสัญญาใช้เงิน อันนี้เราจะเอาอะไรมาวัดล่ะคะอาจารย์
ครับได้อาจจะต้องเข้าใจในในหลักการก่อนครับว่าตั๋วสัญญาใช้เงินเนี่ยมันเป็นสาระสำคัญในเรื่องนี้ได้ยังไงทำไมมันทำให้ให้อยู่ๆสัญญาซื้อขายมันมันดูเหมือนจะกลายเป็นการให้เปล่าได้
อืม
คือหลักการนะครับตามกฎหมายไทยเนาะเอ่อเรื่องนี้เป็นเรื่องของการซื้อขายกันระหว่างบุคคลธรรมดากับบุคคลธรรมดา
ค่ะ
เอ่อซึ่งคนขายซึ่งเป็นบุคคลธรรมดาเนี่ยครับเขาโอนหุ้นให้ไปละเขาควรจะต้องได้เงินกลับมาถูกไหมครับแต่ปรากฏว่าคนซื้อขอต่อรองบอกว่าขอยังไม่จ่ายเงินตอนนี้ขอซื้อเชื่อก่อนขอใช้เครดิตโดยการทำตั๋วสัญญาใช้เงินให้ถือไว้
อ๋อ
แล้วถ้าอยากได้เงินเมื่อไหร่ให้มาทวง
อืม
ชำระเมื่อเห็นอันนี้คือคือหลักเนาะทีนี้คำถามสำคัญก็คือว่ากฎหมายไทยเนี่ยเราบอกว่าบุคคลธรรมดาเนี่ยจะรับรู้ว่ามีรายได้ก็ต่อเมื่อเข้าเกณฑ์ที่เรียกว่าเกณฑ์เงินสดครับเขาเราใช้ใช้หลักบัญชีภาษีอากรเรียกว่าเกณฑ์เงินสดคือหมายถึงว่า
ค่ะ
รับเงินปีไหนเป็นเงินได้ปีนั้น ทีนี้ประเด็นก็คือการได้รับตั๋วสัญญาใช้เงินมาเนี่ยครับสมมติว่าถ้าเจตนาคือการซื้อขายจริงๆนะผมขอเอาเรื่องนี้ก่อนนะถ้าข้อมูลคือซื้อซื้อขายจริงๆแล้วซื้อด้วยเครดิต
อ๋อ อืม
เอาตั๋วสัญญาใช้เงินมาก่อน มันยังเรียกไม่ได้ครับว่าคนขายเนี่ยมีเงินได้แล้ว
อ่า
เพราะว่าเงินมันยังไม่โอนมามันยังไม่จ่ายเงินมายังไม่ไปทวงเขาด้วยซ้ำดังนั้นเนี่ยตราบเท่าที่ยังไม่มีการไปทวงเนี่ยมันจะเรียกไม่ได้ว่ามีการมีรายได้เกิดขึ้น
ค่ะ
พอมันยังรับรู้ไม่ได้ว่ามีเงินได้เกิดขึ้นจะบอกว่าเขามีเงินได้ในในวันที่เขาโอนหุ้นเลยมันก็อาจจะไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่
ค่ะ
อ่าใช่ดังนั้นเนี่ยถามว่าคนขายจะมีจะมีรายได้เมื่อไหร่ก็จะมีรายได้ก็ต่อเมื่อเอาไอ้ตั๋วเนี่ยเอาไปขึ้นเงินเอาไปหาคนคนออกเอาไปหาท่านนายกก็บอกว่าคืนจ่ายเงินมาได้แล้วนะตอนนี้ถึงกำหนดที่เขาอยากจะได้แล้วถ้าปีนั้นก็คือปีหกเก้าเนาะเอ่อก็จะมีก็จะมีการรับรู้รายได้เกิดขึ้นเมื่อรับรู้รายได้เกิดขึ้นปุ๊บคนขายก็จะต้องไปเสียภาษีแต่ผมขอย้ำเรื่องนึงก่อนว่าท่านนายกบอกว่าจะชำระงวดแรกในปีหกเก้า
อืม ค่ะ อ่า
เอ่อแสดงว่ามันอาจจะมีอีกหลายงวดก็ได้นะมันไม่ได้แบบเอ้ยจ่าย
อ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ืม
งวดนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ งวดหน้างวดแรกอาจจะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อาจจะ
ค่ะ
ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะ สิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกัน
แต่ว่าการที่ไม่ระบุวันเวลาในการจ่ายเนี่ยค่ะ มันอาจจะตีความได้ว่า
ครับ
เอ๊ะ แล้วถ้าเรายืดเวลาออกไปเรื่อยๆ จนแบบเอาฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเสียชีวิตอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันจะเป็นการหลบเลี่ยงภาษีได้ไหมคะอาจารย์
ครับถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยอันนี้ก็เข้าเกณฑ์ของการของการหลีกเลี่ยงภาษีได้อันนี้เขาเรียกว่า tax avoidance ละก็คือว่าไม่มีเจตนาจะซื้อขายกันจริงๆหรอกแต่ว่าก็พยายามจะทำทีเป็นเหมือนประมาณว่าเราเราเราซื้อขายกันแหละแต่ว่ายืดเวลากันนานออกไปซึ่งเรื่องนี้มันจะกลับฟากไปว่าถ้าหากว่าเจตนาที่แท้จริงไม่ใช่เจตนาทำสัญญาซื้อขายแต่เป็นเจตนาในการที่เราอาจจะทำทำการให้เปล่าเขาเรียกว่าให้โดยเสน่หาถ้าแบบนี้เกมมันจะพลิกเพราะว่าจากเดิมเนี่ยครับท่านนายกซึ่งในฐานะคนซื้อเนี่ยไม่ต้องเสียภาษีถูกไหมครับแต่มันจะกลายเป็นว่าท่านนายกได้หุ้นมาฟรีๆ
อืม อืม อืม
ได้หุ้นมาเปล่าๆเลยแบบเนี้ยคนขายอ่ะไม่ใช่คนขายละคนขายคือคนให้ คนให้ยังไม่ต้องเสียภาษี คนรับต่างหากคือคนที่ต้องเสียภาษีเพราะว่ามันจะไปเข้าเกณฑ์เรื่องของภาษีการรับให้เราได้ทรัพย์สินอะไรมาก็แล้วแต่สมมติกรณีทั่วไปเนาะถ้าหากว่ามูลค่ามันเกินสิบล้านบาทภายในปีเดียวกันเนาะนะครับส่วนเกินสิบล้านบาทเนี่ยจะต้องไปเสียภาษีในอัตรา
ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเรามองว่าไอ้ตัวสัญญาใช้เงินเนี่ยมันไม่มีเจตนาจะซื้อขายกันจริงๆแต่แรกหลักกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ก็คือว่าถ้าเป็นการทำนิติกรรมอำพรางเราต้องไปดูไส้จริงๆว่า
อ๋อ
เจตนาของทั้งสองฝ่ายเขาต้องการทำอะไรกันแน่
อืม
ซึ่งถ้าหากว่าเจตนาจริงมันคือการให้ คนรับให้ก็ต้องเป็นคนมีหน้าที่เสียภาษีซึ่งก็จะกลายเป็นตัวท่านนายกเอง
อืม
ครับแต่ว่าความยากก็คือตรงที่ว่าการประเมินว่ามันเป็นเจตนาอะไรยังไงกันแน่คนที่ต้องทำเรื่องนี้คือกรมสรรพากร
อ๋อ๋อ
เอ่อเป็นเจ้าพนักงานประเมิน แต่ว่าถ้าเกิดเราได้ตามข่าวครับก็น่าจะเห็นว่าเออท่านอธิบดีกรมสรรพากรอ่ะท่านก็ชี้แจงเรียบร้อยแล้วว่าเรื่องนี้มันเป็นการวางแผนภาษีเออมันไม่ใช่การหนีภาษี
ค่ะ อืม อืม
แล้วก็เรื่องการใช้ตัวไอ้ตัวสัญญาใช้เงิน ในการเลื่อนการรับรู้รายได้ตรงนี้ออกไป ก็เป็นเรื่องที่ผู้ขายก็สามารถทำได้
อืมคือสรุปเนี่ยไม่ได้หนีภาษีนะแต่เป็นการวางแผนภาษี
ไม่หนีแน่ๆอ่าแต่ว่าอาจจะเป็นเขาเรียก aggressive tax planning คือวางแผนภาษีแบบโอ้โหรัดกุมมากๆแบบไต่เส้นมากๆซึ่งมันก็มันก็ทำให้บางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกแบบไม่สบายใจ
อ่า อืม
โดยเฉพาะด้วยความที่ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยเนาะไม่ใช่นักธุรกิจทั่วๆไปเอ่อมุมนี้ก็อาจจะมีประเด็นนี้ขึ้นมา
ค่ะ
แต่ว่าก็ต้องยืนยันให้ชัดเจนก่อนว่าเรื่องนี้อาจจะขัดใจใครบางคนแต่มันไม่ได้ขัดต่อกฎหมายแน่นอน
อืม อ๋อไม่ขัดกฎหมายแต่อาจจะไม่ถูกใจ
อ่าถูกกฎหมายแต่ไม่ถูกใจบางคนก็เป็นไปได้
ทีนี้ถ้าเรามองว่าเอ๊ะสัญญาที่มันไม่ได้ระบุแล้วมันทำให้เวลายืดออกไปในการที่จะชำระเงินเนี่ยนะคะมันทำให้รัฐเสียรายได้มากน้อยขนาดไหนคะอาจารย์
ครับ เอ่อต้องบอกงี้ก่อนว่ามันอาจจะไม่ได้เสียรายได้เพราะว่าผมว่าในท้ายที่สุดเนี่ยถ้าสัญญานี้เป็นสัญญาซื้อขายจริงๆเราเอาอยู่บนพื้นฐานนี้ก่อนว่าสัญญาซื้อขายจริงๆแต่เรื่องการรับรู้รายได้ออกไปเนี่ยสุดท้ายอ่ะภาครัฐจะได้เงินภาษีเท่าเดิม
อืม อ่า
คือระหว่างทางมันคงไม่เปลี่ยนให้ต้นทุนเราสูงขึ้นหรือไม่ทำหรือไม่ทำให้ไอ้ยอดขายของเรามันไอ้ไอ้ตัวไอ้ไอ้ไอ้ราคาขายเนี่ยมันเปลี่ยนไปหรอกแต่ว่าสิ่งที่รัฐจะเสียโอกาสก็คือได้เงินช้า
ค่ะ อื
เพราะว่าพอเรื่องการรับรู้รายได้ออกไปแสดงว่ามันก็เลื่อนเวลาในการเสียภาษีออกไปด้วยออกไปทีเป็นปีนะครับผ่านข้ามปีภาษีไปปุ๊บนี่ก็ผ่านไปอีกหนึ่งปีอีกหนึ่งปีอีกหนึ่งปีไปเรื่อยๆซึ่งอันนี้มันเป็นเทคนิคในการวางแผนภาษีอย่างหนึ่งเราเรียกว่า
ม
tax deferral
อืม
คือการยืดเวลาชำระภาษีออกไปให้ช้าที่สุด ถามว่าสมมตินะผมต้องจ่ายภาษีร้อยล้านวันนี้กับร้อยล้านอีกสิบปีข้างหน้าต่างกันไหมสิบมันก็ร้อยล้านเท่ากันนี่นาก็เหมือนจะใช่แต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าการที่เราจ่ายภาษีช้าอ่ะเรื่องเงินเฟ้อเนาะวันร้อยล้านวันนั้นกับร้อยล้านเมื่อยี่สิบปีที่แล้วคนละความรู้สึกนะ
ค่ะ ค่ะ ก็ไม่เท่ากันนะอ่า
ไม่เท่ากันนะโอ้โหซื้อก๋วยเตี๋ยวชามละยี่สิบกับชามละห้าสิบมันมันต่างกันมากรวมถึงระยะเวลาที่เราเนี่ยครับเรื่องการชำระภาษีออกไปเรื่อยๆเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยเก็บเงินสดเอาไว้เอาไปหมุนเอาไปหารายได้เพิ่มทำนั่นทำนี่อะไรได้พอสมควรเหมือนกันต้นทุนตัว capital มันยังอยู่กับเราเอ่อไอ้สิ่งนี้ถ้าเกิดในทางการเงินเขาเรียกว่า
อืม อืม
time value of money ก็คือมันเป็นคุณค่าที่เราสามารถใช้ได้จากการที่เงินมันอยู่กับเรานานขึ้นเอ่อซึ่งในส่วนนี้แสดงว่าอะไรถ้าเราได้ประโยชน์จากเรื่องนี้ก็ต้องมีใครเป็นคนเสียประโยชน์จากเรื่องนี้สิคนที่เสียประโยชน์ตัวนี้ก็น่าจะเป็นฝั่งของกระทรวงการคลังหรือภาครัฐบาลเองหรือเปล่าที่แทนที่จะมีเงินก้อนตรงนี้มาแล้วมาใช้จ่ายได้ทันทีก็ต้องไปรอจนกว่าผู้เสียภาษีเขาอยากจะเสียภาษีเมื่อไหร่ก็แล้วแต่เขาซึ่งการเสียภาษี
ค่ะ อืม อืม
on demand เนาะคือการเสียภาษีตามใจผู้เสียภาษีเนี่ยมันไม่ใช่หลักที่มันควรจะเป็น
อืม
ซึ่งเรื่องนี้คนที่มีหน้าที่จะต้องไปจัดการเรื่องนี้จริงๆก็คือเจ้าพนักงานประเมินซึ่งก็คือทางกรมสรรพากรนั่นเองแหละซึ่งเป็นเจ้ากระทรวงเอ้ยขอโทษเป็นเจ้ากรมที่เป็นคนดูแลภาษีตัวนี้โดยตรง
อืมคือถ้าฟังอาจารย์แบบนี้เนี่ยดูเหมือนว่ากฎหมายก็ยังมีช่องว่างให้ คนสามารถที่จะมาทำธุรกรรมแบบนี้ได้เหมือนกัน
ก็จะมองเป็นช่องว่างก็ได้มันเป็นสุญญากาศหนึ่งแต่ต้องบอกก่อนว่าสุญญากาศเนี้ยเอ่อมันสามารถใช้ได้ตราบเท่าที่มีเหตุผลทางธุรกิจที่รับฟังได้
อื
อ่าเพราะว่าก็ต้องบอกว่าบางทีอยู่ๆมาทวงเงินผมทีร้อยล้าน
ม ค่ะ
พันล้านผมก็ต้องยอมรับนะว่าบางทีในขณะนี้เราไม่สามารถทำได้แล้วคนซื้อคนขายเขายินดีจะรับเงื่อนไขตรงนี้ว่าคนขายยินดีเป็นเจ้าหนี้ใจดีอ่ะเพราะเขาเป็นญาติพี่น้องกันมันก็เข้าใจได้ซึ่งถ้าผมเทียบเคียงกับบางเรื่องเนี่ยอาจจะไม่ตรงซะทีเดียวแต่ผมว่าน่าจะพอนึกภาพออกสมมติว่าผมตั้งบริษัทมาหนึ่งบริษัทผมเป็นเจ้าของผมเป็นกรรมการบริษัทบริษัทตอนนี้เงินสดขาดมือถ้าผมไม่ทำอะไรเลยบริษัทนี้เจ๊งชัวร์
อืม อืม อืม
มันต้องการเงินสดหนึ่งล้านบาทผมมีเงินในบัญชีหนึ่งล้านบาทถามว่าผมจะเอาเงินหนึ่งในบัญชีหนึ่งล้านบาทมาช่วยบริษัทนี้ไหมผมเป็นเจ้าของอะผมใส่อยู่แล้ว
อืม
ผมช่วยอยู่แล้วหรือถ้าเป็นบริษัทของน้องบริษัทของญาติบางคนกำลังจะแย่มาคุยกับผมบอกว่าช่วยหน่อยได้ไหมการช่วยมันเป็นไปได้อยู่แล้วคิดดอกเบี้ยไหมผมอาจจะไม่คิดสักบาทด้วยซ้ำ ในเหตุการณ์นี้มันอาจจะเป็นเรื่องที่สามารถทำได้ถ้ามีเหตุผลทางธุรกิจบางอย่างรองรับ
อืม ก็ฟังอาจารย์แบบนี้ชัดเจนนะคะว่ากรณีของท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยไม่หนีภาษีแน่นอนแต่เป็นเรื่องของการวางแผนภาษี
ไม่ใช่หนีภาษีแน่นอน ครับ
แบบรัดกุมแล้วกัน
อืม
ส่วนเรื่องของกฎหมายอาจจะมีช่องว่างมีสุญญากาศยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อนะในช่วงหน้ากับช่วงของ UNLOCK ค่ะ คุณผู้ชมคะก่อนจะไปพูดคุยกับ The Key ของเราในวันนี้กันต่อนะคะเชิญชวนคุณผู้ชมร่วมกิจกรรมสนุกๆกับรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่สิบค่ะเพื่อลุ้นรับเป็นกระเป๋าผ้าสวยๆลดโลกร้อนนะคะ เพียงคุณผู้ชมตอบคำถามเข้ามานะคะว่าในการซื้อขายหุ้นนอกตลาดหลักทรัพย์ผู้ใดมีหน้าที่ต้องเสียภาษีระหว่างข้อหนึ่งผู้ขายหุ้นหรือข้อสองผู้ซื้อหุ้นค่ะทราบคำตอบแล้วนะคะส่งคำตอบของท่านเข้ามาใน Inbox Fanpage Facebook The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะเรายังคงอยู่กับ The Key ของเราในวันนี้นะคะอาจารย์มิกนั่นเองคงต้องพูดคุยกันต่อกับช่วงของ UNLOCK ค่ะอาจารย์อาจารย์ถ้าอาจารย์บอกว่ากรณีของท่านนายกรัฐมนตรีพฤติกรรมที่เกิดขึ้นมันเป็นการวางแผนภาษี
ครับ
อย่างรัดกุมและแบบนี้เนี่ยการที่ฝ่ายค้านนำมาอภิปรายเนี่ยมันถือเป็นการนำเอาข้อมูลเท็จมาอภิปรายหรือเปล่าหรือว่านำกฎหมายคนละหมวด
อืม
มาอภิปรายไหมคะอาจารย์
เอ่อไม่ใช่ครับต้องบอกว่าเอ่อทางฝ่ายค้านผมก็ได้ฟังนะจริงๆต้องเรียกว่าฟังหลายรอบด้วยเพราะว่ารถทัวร์เนี่ยมาหลายคันเลยเราก็ต้องฟังอีกทีเอ๊ะเราเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าซึ่งต้องบอกว่าทางฝ่ายค้านเนี่ยก็อภิปรายได้ดีแล้วก็ข้อเท็จจริงที่พูดขึ้นมาตรงนั้นเนี่ยแทบทุกเรื่องเลยทางท่านนายกก็ไม่ได้ปฏิเสธ
อืม ค่ะ อืม
ท่านก็ยอมรับว่าเออไอตัวตั๋วสัญญาใช้เงินไอตัว
อ๋อ
P N เนี่ยมีจริง
อืม
ญาติพี่น้องตัวนี้มีจริงมีการเจรจาพูดคุยกันแล้วภายในครอบครัวแล้วก็จบตรงที่ว่าก็จะมีการชำระเงินงวดแรกเนี่ยกันในปีหกเก้าซึ่งถ้าเกิดชำระในปีหกเก้าเนี่ยก็แปลว่าก็ไปยื่นภาษีอีกทีก็ต้นปีเจ็ดสิบ
ค่ะ
อ่าแสดงว่าพยายามจะชี้ให้เห็นว่าเอ่อไอ้ข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นว่ามีการซื้อขายเนี่ยมันมีจริงแต่เพียงแต่ว่าทางฝั่งทางฝ่ายค้านตั้งข้อสังเกตแล้วกันว่า
อืม
ทำไมทำไมมันยืมตังค์ทำไมมันติดสินเชื่อกันนานขนาดนี้
เออ
โอ้ตั้ง แปดเก้า ปีนี่ไม่คิดจะทวงเหรอทำไมเจ้าหนี้ใจดีเกินไปแล้วดอกเบี้ยก็ไม่คิดสักบาทมันมันแปลกไปไหมจริงๆมันเป็นนิติกรรมอำพรางที่เป็นการให้มากกว่าที่จะเป็นซื้อขายหรือเปล่าซึ่งเขาก็มีการอ้างถึงกรณีของเอ่อท่านนายกเศรษฐาว่าตอนก่อนที่ท่านจะรับตำแหน่งเนี่ยท่านก็โอนหุ้นให้ให้กับลูก
อืม อ่า ลูกสาวนะ
อ่าอ่าใช่โอนหุ้นไปตรงนั้นเนี่ยผมว่าอันนั้นตรงไปตรงมามากๆมันไม่มีการวางแผนภาษีด้วยนะครับอันนั้นคือตรงมากก็คือว่าโอนไปให้คนรับก็ไม่ได้เสียค่าตอบแทนดังนั้นมันไม่ใช่สัญญาซื้อขายมันคือการให้โดยเสน่หาจริงๆคนรับก็ได้หุ้นจากบุพการีมาส่วนเกินยี่สิบล้านก็ไปเสียภาษีไปอัตรา
ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์ อันนั้นก็ตรงไปตรงมาแต่พอเป็นเคสนี้ปั๊บเนี่ยมันมันเทียบเคียงกันปั๊บมันจะเริ่มเข้าใจยากขึ้นแล้วเพราะว่ามันมีการวางธุรกรรมที่มันค่อนข้างซับซ้อนแล้วมีการตั้งคำถามว่าโอ้โหทำธุรกรรมอย่างนี้ปุ๊บก็เลยไม่ได้เสียภาษีสักบาทเลยเออคือหมายถึงยังไม่เสียภาษีตอนนี้
อืม อืม ค่ะ
แล้วมันไม่รู้จะทวงกันเมื่อไหร่ดังนั้นน่ะผมคิดว่าทางฝ่ายค้านเนี่ยก็มีสิทธิ์จะตั้งข้อสังเกตว่าจริงๆเนี่ยเจตนารมณ์ของทั้งคนซื้อและคนขายมันไม่ใช่ซื้อขายแต่มันเป็นการให้โดยเสน่หาหรือเปล่าซึ่งผมคิดว่าสิ่งที่ท่านนายกตอบก็คือบอกว่าเอออันเนี้ยมันมีการโอนหุ้นกันจริงมันมีการใช้ตั๋ว
อืม
P N จริงแต่มันก็มันแต่มันก็เป็นซื้อขายจริงๆนะไม่ใช่การให้แบบที่ที่ถูกกล่าวหากันในสภา
อืม
ดังนั้นผมก็ไม่ได้คิดว่าเป็นเป็นข้อมูลเป็นเท็จขนาดนั้นแต่จุดที่ผมก็เข้าใจได้นะในสภามันไม่มีเรื่องหมิ่นประมาทอยู่แล้วเนาะคือคือมันมีอภิสิทธิ์ตรงนี้อยู่แล้วเอกสิทธิ์ตรงนี้ไปก็เลยกลายเป็นว่าทางทางฝ่ายค้านเนี่ยก็ใช้คำว่าเนี่ยถ้าแบบมีพฤติกรรมลักษณะเป็นการหนีภาษีเวลาเราอยู่สายวิชาการเนาะเขาว่าหนีภาษีอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ช่วงที่แล้วคือคำมันแรงอะ
ค่ะ อืม
แล้วคำมันต้องรัดกุมแล้วคำว่าหนีภาษีเนี่ยไม่ได้พูดครั้งเดียวนะ
ค่ะ
ปั๊บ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 มาหลายรอบเหมือนกันเราเลยเอ้ยเดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดว่าไอ้การทำอะไรที่มันแบบไต่เส้นลวดประมาณนี้ซึ่งมันถูกกฎหมายทุกประการน่ะมาเรียกว่าหนีภาษีเราเลยให้ความรู้ในเชิงวิชาการก่อนว่ามันอาจจะไม่ใช่แบบที่แบบที่แบบเราเรารู้สึกอย่างนั้นน่ะเพราะว่ากฎหมายจริงๆคือมันทำได้ทั้งหมดเลยเครื่องมือก็ไม่ได้ผิดกฎหมายมันก็มีอย่างนี้จริงๆแต่ว่าไอ้เจตนาที่มันมีมันอำพรางหรือไม่อำพรางอันนั้นมันจะเป็นเรื่องของการตรวจสอบอีกชั้นหนึ่งว่าเจตนาที่แท้จริงอ่ะของธุรกรรมนี้มันคืออะไรกันแน่
ไม่ได้หนีภาษีแต่อาจจะมีการหลบเลี่ยงภาษี
อ่าก็ก็มีสิทธิ์จะคิดอย่างนั้นได้อ่าอ่าอาจจะอาจจะมีสิทธิ์จะคิดอย่างนั้นได้แต่ว่าก็ต้องบอกว่าที่ทำมาอยู่เนี่ยมันถูกกฎหมายทั้งหมดจริง
อ่า ค่ะ อืมแต่ด้วยความที่เป็นนายกรัฐมนตรีหลายคนก็บอกว่ามาตรฐานทางจริยธรรมของนายกควรจะต้องมีสิอาจารย์มองเรื่องนี้ยังไงคะ
ๆอืม อ่า ครับเอ่อผมต้องบอกว่าเรื่องนี้มันมีความยากจริงๆเพราะว่าถ้าหากว่าท่านนายกรัฐมนตรีท่านแพทองธารเนี่ยท่านไม่ใช่นายกเนาะท่านเป็นนักธุรกิจคนหนึ่งแล้วอยู่เงียบๆอ่ะอันนี้ไม่ไม่คงไม่มีใครมามาขุดคุยอะไรอยู่แล้วแต่ว่าพอเอ่อเป็นผู้นำประเทศเนาะเอ่อเราผมเชื่อว่ามันก็จะมีเรื่องเรียกว่ามีแผลแล้วกันเนาะที่ทำให้คนมาตั้งคำถามบางอย่างได้ว่าอุ้ยเป็นถึงนายกรัฐมนตรีแล้วก็การเก็บภาษีเนี่ยการจ่ายภาษีมันเป็นการทำหน้าที่อ่ะแล้วพอท่านพยายามทำอะไรที่มันดูมันดูซิกแซกมันดูไม่ตรงไปตรงมามันดูใช้โอ้โหธุรกรรมที่มันซับซ้อนเนี่ยคนก็รู้สึกตั้งคำถามว่าเอ๊ะทำไมท่านนายกไม่เป็นแบบอย่างในเรื่องนี้ซึ่งผมคิดว่าอันเนี้ยก็ต้องแยกกัน
อืม อ่า
ท่านทำถูกกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้ผมผมก็ยังก็ยังยืนยันเหมือนเดิมนะที่ท่านทำอยู่เนี่ยถูกกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแต่ว่าสิ่งที่ท่านทำตรงนี้ขึ้นมาแล้วมันจบตรงการที่ไม่ต้องเสียภาษีณขณะนี้เนี่ยมันทำให้เกิดการตั้งคำถามบางอย่างขึ้นมาผมว่ามันเป็นเรื่องของความรับผิดชอบทางการเมืองต่อประชาชน
อืม
ว่าทำอย่างนี้ปั๊บโดนขุดขึ้นมาก็ต้องตอบคำถามนะทางพรรคก็ต้องรับมือนะฝั่งรัฐบาลก็ต้องจัดการกับกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเป็น crisis management อย่างหนึ่งแล้วกันถ้าท่านทำได้ดีประชาชนเชื่อก็จบก็เคลียร์ตัวเองได้ถ้าท่านตอบคำถามได้ไม่ดีประชาชนฟังแล้วรู้สึกยังยังไม่อินยังรู้สึกว่ายังยังไม่ใช่อันนั้นก็เป็นความรับผิดชอบทางการเมืองที่ท่านก็ต้องรับไปซึ่งถ้าหากว่าจะมีคำแนะนำสักอันเนี่ยคือผมคิดว่าไอ้เหตุการณ์เนี้ยมันควรจะเซตเท่าจบไปตั้งแต่ก่อนมารับตำแหน่งด้วยซ้ำ
อ๋อ
อ่า
เพราะมันก็ตั้งแต่ปี ห้าเก้า เนาะ
ใช่แล้วก็ถ้ามารับตำแหน่งปีที่แล้วเนาะใช่ไหมถ้าหากว่าไอ้เรื่องนี้ชำระอะไรเสร็จไปหมดปั๊บเนี่ยแสดงว่าไอ้เรื่องตั๋วเนี่ยมันก็จะไม่มาโผล่ที่ปปชอ่าไม่มาโผล่ตอนยื่นบัญชีทรัพย์สินหนี้สินถ้าไม่อยู่บนบัญชีทรัพย์สินหนี้สินปั๊บเนี่ยทางนู้นก็ไม่มีอะไรไม่มีอะไรมาคุยต่อนะไอ้เรื่องหนีภาษีหรืออะไรที่ที่เขากล่าวหาตรงนั้นมันก็จะไม่เกิดขึ้น
ค่ะ อืม ค่ะ อืม แต่พูดถึงเรื่องของการหลบเลี่ยงการหนีภาษีเนี่ย จริงๆแล้วบ้านเรากฎหมายยังดูจะมีช่องว่างหรือสุญญากาศที่อาจารย์บอกแบบนี้เราควรจะต้องดำเนินการยังไงไหมคะอาจารย์ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะต้องทำอะไรบ้างคะ
เอ่อ อ่าครับก็จริงๆถ้าเป็นเรื่องของภาษีที่เกี่ยวข้องกับภาษีเงินได้และภาษีการรับให้เนาะก็เป็นที่กรมสรรพากรอยู่แล้วอันนี้เป็นสิ่งที่เขาต้องทำเอ่ออาจจะต้องมีการพูดถึงเรื่องของเขาเรียกว่าแนวทางที่ชัดเจนมากขึ้นเนาะยกตัวอย่างเช่นสมมติว่ามีการซื้อขายกันแบบเป็นเชื่อนะซื้อเชื่อกันแล้วก็มีการใช้ตั๋ว
อืม
P N ผมยกตัวอย่างนะผมว่ากฎหมายไม่มีปัญหากฎหมายดีอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าอาจจะต้องมาคุยกันว่าแล้วหลักเกณฑ์แบบไหนล่ะที่เรียกว่าตั๋ว
อืม
P N เนี่ยใช้ได้และเจตนาเนี่ยไม่เรียกว่าหลีกเลี่ยงภาษี อ่ายกตัวอย่างเช่นถ้าหากว่าภายในสิบปีมีการชำระเงินกันเสร็จอ่ะอันนี้ยอมรับ
อ๋อ อืม
อ่ะอันนี้ก็จบเราก็จะรู้ guideline แล้วว่าภายในไม่เกินสิบปีอันนี้คือการบริหารภาษีที่สามารถทำได้ถ้าเกินสิบปีไปแล้วอันนี้สรรพากรไม่ happy แล้วนะเจตนามันน่าจะเป็นการให้แล้วหรือเปล่าอ่ะอันนี้ก็ค่อยมาว่ากันเพราะว่าจริงๆจะบอกว่าไอ้เรื่องการแก้กฎหมายเพื่อให้ภาษีมีความเป็นธรรมมากขึ้นเนี่ยมันมีมาเรื่อยๆมีมาตลอดนะครับยกตัวอย่างถ้าเกิดนักลงทุนหลายๆท่านอาจจะเคยได้ยินคือถ้ามีรายได้จากต่างประเทศเขาก็จะชอบพร่ำบอกกันมาบอกว่าไม่ต้องรีบเอาเข้ามาปีนี้หรอกเดี๋ยวเอาไว้เข้ามาในปีถัดไปละกันเพราะว่ากฎหมายเขาเขายกเว้นภาษีไว้ให้คือบอกว่าถ้าหากว่ามีรายได้จากต่างประเทศแล้วอยู่ในไทยหนึ่งร้อยแปดสิบวัน
อืม ค่ะ อ่า
จะเสียภาษีก็ต่อเมื่อเอาเข้ามาในปีเดียวกันเขาก็เลยเอามาในปีในปีอื่นๆแทนแต่ตอนหลังเนี่ยรัฐบาลคุณเศรษฐาด้วยครับเป็นคนแก้กฎหมายเรื่องนี้ คือแก้กฎหมายเลยนะบอกว่า guideline นี้ไม่ให้ใช้ละเขาบอกเลยว่าถ้ามีการมีรายได้จากต่างประเทศในปีที่อยู่หนึ่งร้อยแปดสิบวัน เอาเข้ามาปีไหนจะปีนี้ปีหน้าปีใดก็ตามให้กลายเป็นรายได้ของปีที่เอาเงินเข้ามาเลย
อ๋อ
ก็เป็นการอุดช่องว่างว่าไม่งั้นเมื่อก่อนเนี่ยมีรายได้จากต่างประเทศโอ้มีเป็นร้อยล้านพันล้านไม่เป็นไรเดี๋ยวปีหน้าเอาเข้ามาข้ามมาสักเจ็ดวันเอาเข้ามาก็ก็ผ่านละไม่โดนภาษีในไทยสักบาทละอันนี้ก็เป็นการอุดช่องว่างที่เกิดขึ้นได้เรื่องนี้รัฐบาลก็อาจจะพิจารณาได้ครับว่าท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยเจอเหตุการณ์ประมาณนี้
อืม ค่ะ
เราจะออก guideline อะไรเพื่อไม่ให้มีเหตุการณ์เกิดอันนี้เกิดขึ้นซ้ำหรือเปล่าอาจจะฟังดูย้อนแย้งนะแต่ว่ามันก็เป็นหน้าที่ของรัฐบาลในการออกนโยบายเหล่านี้ขึ้นมาเพื่ออุดช่องว่างเหล่านี้ครับ
อืม นะก็วันนี้ถือว่าได้รับความรู้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของตั๋วสัญญาใช้เงินหรือว่าตั๋ว P N แล้วก็เรื่องของภาษี
ครับ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นหน้าที่สำคัญของคนไทยที่เราต้องเสียภาษีเพื่อให้รัฐเนี่ยนำรายได้ทุกอย่างกลับมาพัฒนาประเทศของเรานะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์มิกค่ะอาจารย์ยุทธนานะคะศรีสวัสดิ์ที่ให้ความรู้กับเราในวันนี้ขอบพระคุณค่ะอาจารย์ค่ะ
ถูกต้อง ครับ ขอบคุณครับ
ทั้งหมดคือรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวในวันนี้นะคะคุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามรับชมรายการของเราได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้ค่ะและหากคุณผู้ชมมีข้อติชมข้อเสนอแนะนะคะสามารถส่งเข้ามาได้ผ่านทาง Inbox Fanpage ของ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะอาจารย์มิกดิฉันนริยานันท์พร้อมทีมงานทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ